สวัสดีค่ะ ทำพิธีสู่ขวัญนาคจ้ะ
Ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīsiddhi jayamaṅgalā. นาคีสวัสดียาโยชน์ เคราะห์หายหอดหายหนี อันตรายราคีหายสวงเข็ญเคราะห์หายสูนี ปีศาจหนีจงพินาศ ปีศาจให้หนีไกล พุทธาไปคุ้มแผ่เตชะฝูงมาร ธรรมบันดาลพันที เคราะห์หายหีบเสนี สังฆาฏิฝูงหายเตชะใหญ่ฝูงเข็ญ ขออย่าได้เป็นอันตรายจากสิ่ง ทุกเที่ยงทิ่มเที่ยงตอน หายกังวลและเดือดร้อน สาปกรณ์หายสีอาจฉันในวันนี้ก็ข้าเถิด สิทธิ พระพรบวรอันวิเศษ อติเรกเต โช ชยตุ ภวัง ชัยมังคลา ชัยมหามงคล ปูนแปงดีเลิศแล้ว พาขวัญแก้วยกยอมา มีทั้งหมากอำเภอหอม หุงเฮาเครื่องฮับเจ้าเหลือหลาย มื้อนี้เป็นวันเสาร์ขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 ข้าพเจ้าถือโอกาสสู่ขวัญบายศรี เพื่อเป็นสิริมงคล จงประสาทพร นำความสุขความเจริญมาสู่ยังกายของเจ้านาคทั้งสาม ซึ่งประกอบไปด้วยเจ้านาคเกียรติศักดิ์บุญสม เจ้านาคธนกฤษสาลีทอง และเจ้านาคสมนรินทร์กองทองในวันนี้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพไทยผู้ทรงฤทธิ์ผู้อยู่ด้านบนและด้านล่างอยู่ที่ต่างๆ เทพยเจ้าทั้งหลายอยู่ในเกาะแก้วเมืองหลวง เชิญเสด็จลงมา ปกปักรักษาพิธีสู่ขวัญบายศรีในวันนี้ก็ข้าเทอญ สีสี มื้อนี้แม่นมื้อสัน วันนี้เป็นวันดี วันดีถีเป็นเอกอเนกสวัสดี อาทิตย์ตกชัยศรี จันทร์กำจัดภัยรีศัตรูให้พินาศ อังคารอาจเป็นมงคล พุธพฤหัส พุธเป็นบุญกุศลแก้วเกิด พฤหัสล้ำเลิศมหาพลาสุขาติยาแว่นวิเศษ เสาร์เป็นเขตแก้วกิ่ง อุตตมังคลา สุมังคลา สุนาคตา อุตตมโช อุตตมโย อุตตมานิธิ อุตตมานิธิ ศรีพิราช มื้อนี้เป็นมื้อหมั้น หมั้นให้เจ้าหมั้นดังค้อนผาแอ่น หมั้นให้เจ้าหมั้นดังแท่นพระจวงพระจันทร์ หมั้นให้เจ้าหมั้นดังเครือเขาไกรลาส หมั้นให้เจ้าหมั้นดังอากาศสูงตะวัน หมั้นให้เจ้าหมั้นดัง ขาวพวงยามเดือน 3 เดือน 4 หมั้นให้เจ้าหมั้นเสากิลูพญาแถน พญาพรหมฟ้าฟ้า มื้อนี้แม่นมื้อสง่า หมอเฒ่าว่าเป็นวันดี วันดีที่อมุตตโช ตกไปนี้เป็นตกไม้ชัน บัดนี้ข้าพเจ้าจะเชิญพระแก่นไทยเจ้าผู้มีบุญ เชิญนางฟ้าฟ้าผู้อยู่กำฝ่ายเหนือ เชิญนางคำเขือผู้อยู่กำฝ่ายใต้ เชิญนางแอ ไข ผู้อยู่หออาสนะคำ เชิญลงมาประคองขวัญลูกนาคเจ้าให้ใหญ่สูง เชิญลงมาประคองขวัญหลานนาคเจ้าให้ใหญ่กว้าง ข้าพเจ้าเชิญ 10 หมอสะดำผู้อยู่ภูน้อย 30 หมอน้อยผู้อยู่เมืองฟ้า เชิญ 50 หมอกาผู้อยู่ภูหอภูหง เชิญลงมาประคองขวัญหลานเจ้าให้ใหญ่สูง เชิญลงมาประคองจูงขวัญนาคเจ้าให้ใหญ่กว้างสีสี สุมังคลาสุภาสวัสดี อติเรกชัยศรีสวัสดีจงมีแก่ผู้ข้าทั้งหลาย ทั้งนรเทพนาครุฑเทพบุตรเทพธิดาอินทร์พรหมยมราชจตุราทั้งสี่ เชิญมาร่วมกันในวันนี้ ผู้มีองอาจกล้าหาญจงได้มาบงการลงมาสู่ลงมาอยู่เป็นชัยยา มงคลอันวิเศษ มื้อนี้แม่นมื้อวันพระเกตุเข้าสู่ราศี เป็นวันดีสุขขนาดอินทมาสน์พร้อมเพรียงทั้งนวังคาครัว พร้อมกันอยู่สันหลอนอาทิตย์จรจันทร์ฤกษ์อังคารถึกมหาชัย พุธพฤหัสไปเป็นโยค ศุกร์เสาร์ได้อมุตตโชคพร้อมลัคนา วันนี้เป็นตามตำราได้
คนเยอะอยู่นะคะ FC นะคะ
อุตตมราศี
คนเยอะ
เป็นวันดีอันประเสริฐเป็นวันเลิศ
มีนาคสาม
เป็นมงคล
นาคสาม
คุณแปลงดีแต่งแล้ว พาขวัญแก้วยกยอมา มีทั้งท้าวพระยาเสนาและอำมาตย์ มีทั้ง
พรุ่งนี้ก็มีรถแห่นะคะ
มีทั้งบัณฑิตและชาวเมืองพร่ำพร้อม เฒ่าแก่มานั่งล้อมอ้อมอยู่พาขวัญ วันนี้ญาติทั้งหลาย พร้อมหน้าปาดมวลมา มีทั้งลุงตาและพ่อแม่ ทั้งเฒ่าแก่วงศา พร้อมกันมาหลายหลัง มาโฮมนั่งอยู่ซ้อนนอนตาสะออนบุญหลายหลาก บ่พลัดพรากไปไกล มาร่วมใจสมเสริญญาติบ้านอื่นมาหา เจ้านาคทั้งสามจั่งได้ลาบิดามารดาออกไปบวช หวังไปสวดบำเพ็ญศีล ดังพระอินทร์ถวายบาตร พรหมนาถยอพานถวายทานพระศรีธาตุ คราวพระบาทออกไปบรรพชาที่ฝั่งแม่น้ำอโนมา พร้อมนายขันนางและม้ามิ่งลายยอดแก้มปิงสิงคือพิมพาลาทังกุตาราหุล
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สมัครไปสวดเป็นคนดี เจ้ามีใจธรรมอันล้ำเลิศ ก่อนที่ได้มาเกิดใน